สวัสดีจ้าพี่น้อง มากับอากาศมืดมืดครึ้มฝนตกจ้ะพี่น้องแม่ทิพย์สิมาถอนต้นแก่นตะวันอีกก่อนจ้ะ รู้สึกว่าเขาจะแบบตายหลายแล้วจ้ะยอดเหลือแต่ยอดเนาะจ้ะยอดยอดเลยจ้ะแม่ทิพย์สิมาถอนอีกก่อนจะถอนแล้วก็สิปักเขาลงไว้คือเก่าไหมจ้ะเนี่ยเลยอันนั้นเขาใจต้นเขาแม่จ้ะพี่น้องสิมาถอนออกก่อนจ้ะเพราะว่าเขาเริ่มตายหลายแล้วก็สิถอนออกมามึงน้ำกันจ้ะว่าสิได้มีหลายมีหน่อยบ่เนี่ยนี่จ้ะพี่น้องนี่เงาแรกถอนแล้วก็สิเสียบลงไว้คือเก่าไหมจ้ะมึงเงาที่สองถุงหนึ่งมันก็จะมีเงาสองเงาอยู่จ้ะพี่น้องบางอันก็หลุดออกมาสิจ้ะหัวเขาอุ้ยอันใหญ่จ้ะพี่น้องมึงหัวแก่นตะวันจ้ะบางอันมันอยู่ในถุงไหมจ้ะพี่น้องก็สิไอ้ม้วนเอาออกแล้วก็สิตัดออกเลยเด้อจ้ะนี่ต้นเขาต้นเขามันตายแล้วจ้ะพี่น้องต้นตายแล้วกาตายกะบ่ทันตายคักดอกจ้ะเหลือแต่ช่วงยอดเขาแม่จ้ะตัดออกสิมึงจ้ะพี่น้องว่ามีหลายมีหน่อยหัวกำลังงามจ้ะพี่น้องมึงมีบ่หลายหัวแต่ว่าหังงามจ้ะมึงหัวนี่จ้ะพี่น้องพุ่นนะหัวเขาเขย่าเขย่าก่อนเห็นบ่จ้ะตัวนี้มีแค่สวงหัวหนึ่งก็สิได้หัวเดียวหัวนี่ก็สิฝังไว้คือเก่ามึงตัวนี้จ้ะตัวนี้สิมีจักหัวตัวนี้มีอยู่หลายหัวอยู่จ้ะหนึ่งสองสามสี่หัวตัดแล้วก็สิฝังไว้คือเก่าจ้ะพี่น้องเบื้องต้นแบบว่าจังสีมันก็เป็นถุงเนาะจ้ะมันอยู่ในถุงแม่ทิพย์ก็สิเอาถุงออกก่อนถุงจ้ะสีกถุงออกเพราะว่าเขาอยู่ในถุงโอ้ซูมกล่องล่ะนี่แหละจ้ะปลูกผักกินเองอืมว่าเป็นหัวเป็นหัวแบบว่ายังน้อยๆอยู่กับมีจ้ะอืมโอ้หัวนี้ใหญ่มากสวยอุ้ยเสือ หัวน้อยหัวใหญ่พี่น้อง มึงแน่จ้ะ อู้ ว้าว นี่เลยจ้า เขย่าเขย่าออกมึงเนี่ยพี่น้องผลหัวเขา มันก็คือหัวมันเลยจ้ะเห็นบ่จ้ะคือหัวมันนี่ ก็สิ ดินลงไว้นี่ก็สิฝังไว้คือเก่าจ้ะ ตัดหัวแก่นตะวัน ต้นแก่นตะวัน ม้วนนี่ก็สิเอาฝังไว้คือเก่าจ้ะ เลาะน้ำสวน มื้อเช้านี่บ่ได้บ่ทันได้เฮ็ดคลิปเลยเด้อจ้ะมื้อนี้พี่น้องแม่ทิพย์อ่ะ แม่ทิพย์เพิ่งจะมีเวลาจ้ะ เพราะว่าค่าเฮ็ดบ้านอยู่บ่มีเวลาเพิ่งมีเวลา โอ้ตัวนี้ ดูตัวนี้ มันคล้ายๆกันจ้ะพี่น้องมึงเนี่ยหัวเขา เพราะว่าแม่ทิพย์บ่ แม่ทิพย์ว่าแม่ทิพย์บ่ถอนเขาไปไว้หลายแม่จ้ะต้นนี้ก็มีอยู่สามหัว เพราะว่าแม่ทิพย์ถอนไปแต่แค่พอกินจ้ะพี่น้อง บ่ถอนเขาไปไว้ในบ้าน นี่จ้ะ เงาเริ่มแบบว่าอันนี้แล้ว จังสิจ้ะ มึงหัวต้นน้อยๆต้นนี้มึง เงาเพียบเลย มันหมดเวลาเขาเลยจ้ะ มันหนาวมาแล้ว มันหมดเวลาแล้ว อื้อหือป๊าดหัวนี่ มึงเด้อพี่น้อง งามคักจ้ะ งามมาก มึงเน่พี่น้องคุณนะ หัวเขาป๊าดหัวนี่จ้ะหัวใหญ่ๆ หัวสวยมาก ถอน ก็ยังบ่ทันได้หมดดอกจ้ะมันหลาย มันหลายบ่ทันได้หมดจ้ะ เนี่ยม้วนแม่ทิพย์ถอนออกกะสิ พวกเหง้าเขากะสิเอาลงปลูกไปคือเก่าจ้ะ หัวงามงามจ้ะพี่น้องหัว หัวแก่นตะวัน กะ จะเป็นหัวสิเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแม่ทิพย์แกะเบิ่งว่าแม่ สิมีหลายมีหน่อยจ้ะแล้วก็เหง้าก็สิปลูกไว้คือเก่า นี่จะหัวเขา มันก็คล้ายๆมันบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้อง ก็ มันคือมันนี่จ้ะเห็นบ่หัวเขามันก็คือมันนี่จ้ะ หลายอย่างยังหลายคือเก่าจ้ะพี่น้อง พูนะ เก็บออกกันจ้ะ บัดนี้เก็บออกแล้วก็สิถอนแบบว่าไอ้สิ ฝังรากเข้าไปคือเก่าแม่จ้ะเพราะว่า ให้เขาขึ้นปีหน้าเนาะจ้ะเนาะรากเขาจ้ะ เนี่ยต้นนี้น้อยๆนึงมีตั้งมีตั้งหลายหัวจ้ะ ต้นนิดเดียว ไอ้ต้นเขานี่เริ่มแบบว่าเริ่มแบบเริ่มแบบ จะเน่าแม่จ้ะพี่น้อง ใส่ในเขาจะเน่าเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ยหัวเขาหัวงามจ้ะ หัวแก่นตะวัน มึงเนี่ยจ้ะพูนะพูนะหัวเขามึงเนี่ย งามงาม ไอ้ม้วนน้อยๆเนี่ยจั่งสิแม่ทิพย์กะสิ ฝังลงไว้คือเก่าจ้ะ เนี่ย มึงหัวเขา ปลูกในถุงจ้ะ จังมา โอ้ยปีหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์บ่เอาใส่ในถุง มึงหัว แห้งสิหลายจ้ะพี่น้องคันหัวซ้ำนี่แม่ทิพย์ก็บ่เอาดอกเอาฝังไว้คือเก่าจ้ะ เพราะว่ามันหลาย ตะกี้สิได้สิได้หอแต่บ่กล้ากิน เพราะว่าย่านบ่มีพันธุ์ ย่านบ่มีพันธุ์บ่กล้ากินตะกี้จ้ะพี่น้องบัดทีนี่โอ้ยหลายแห้งพุ่นนะ ทางแกะออกงัดออกจ้ะ จากเหง้าเขาเนี่ยจ้ะ หลายแห้งบัดนี้ พุ่น สรรพคุณมันหลายจ้ะพี่น้องไอ้ ต้นแก่นตะวันนี่จ้ะ ประโยชน์มากมายเลยจ้ะพี่น้องประโยชน์หลายแต่ว่า แม่ทิพย์อ่า แม่ทิพย์อ่านอยู่แต่ว่าแม่ทิพย์จำบ่ได้จ้ะพี่น้องเพราะว่า ให้อ่านก็อ่านอยู่จ้ะว่ามันมีประโยชน์หยังแหน่ก็อ่านอยู่แต่ว่าหัง หังจำสิมาเว้าบ่ได้แหมแม่ทิพย์น่ะเป็นจังซั่นจ้ะ แนวหัวเขาจ้ะ เนี่ยนี่เอาจังสิไปปลูกนี่แม่นหมดเลยจ้ะขึ้นคือกันนี่ขึ้นจังเสีย มันจะเป็นตาเป็นหยังคือจังเสียมีแต่ตาเขาที่จะให้ขึ้นแม่จ้ะพี่น้อง เสีย เนี่ยมีแต่ตาเขาทั้งนั้นที่จะแตกแบบกิ่งก้านสาขาจ้ะพี่น้องหลาย แม่ทิพย์ถึงมื้อไหนพุ่นนะหัวเขา แม่ทิพย์ถึงได้ว่าหลายจ้ะพี่น้องมื้อนี้พุ่นนะ มีแต่หัว สิแม่นงาม งามอีหลีจ้ะ ถ้าแม่ทิพย์ได้ไปแบบว่า ได้ไปอยู่ไทยอย่างจริงจังแม่ทิพย์ก็สิเอาไปปลูกไว้บ้านอยู่จ้ะ นี่แม่ทิพย์อ่อน ถ้าไปปลูกตอนนี้ก็บ่ยั่งจ้ะพี่น้องเพราะว่าบ่มีคนหดน้ำ บ่ยั่งคือเก่าแล้วอีกอย่างงัวควายก็หลายแถวนั้นมึงนี่ หัวเขา งัวหลาย แพะหลายสินะ หัวงามงามจ้ะ แม่ทิพย์ก็เลยเอาไว้ก่อน ยังบ่ทันเอาไปจ้ะ ยังบ่ทันเอาไปที่จะเอาไป เสียหัว ต้นนี้แม่ทิพย์มื้อนี้จ้ะนี่เวลาเขาขึ้นมึงเขาขึ้นเนี่ยนี่ก็นี่ก็เป็นแบบแตกออกมาเป็นอีกยอดหนึ่งเด้อเนี่ยนี่ยอดที่สองนี่ยอดที่สาม เขาจะแตกออกมาสิจ้ะหัวนี่ก็เสียเอาไว้นี่แหละเพราะว่ามัน แตกออกหลายอยู่เอาไว้ทำพันธุ์ มื้อนี้จ้ะหัวเขามีแต่หัว หลายจ้ะพูนะ สอง สามพูนะ ไอ้ตัวนี้แม่ทิพย์ก็เสียไว้น้ำเงาเขานี่แหละจ้ะ มึงพูนะหัว นี่แต่หัวมันก็คือมันแหละจ้ะพี่น้องคือมัน มันนี่เอาไว้นี่แหละจ้ะเขาขึ้น มันหลายแล้ว จึงเสียเอาไว้ เขาขึ้นใหม่ เดี๋ยวปลูกเขากลับคืนไปจ้ะมึงแน่มีตั้งแต่จังเสียแมนหมดเลย ปลูกเขากลับคืนไปคือเก่า มันหลายจ้ะ เดี๋ยวเสียเสียบขึ้นไป เสีย แต่หัวทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้อง เยอะมาก ม้วนนี่ก็สิบ่เอาดอกจ้ะเอาไว้เขาไว้ในนี่เพราะว่าเขาพันในโตบันได นี่สิ ม้วนเขาหลุดออกจ้ะพี่น้องแน่พุ่นนะ เต็มเลย แบบเวลาเขาเขย่าเขย่าแล้วเขาหลุดออกจากรากไปจ้ะพุ่นนะ เต็ม หลายแห้ง เหลือเฟือเลยจ้ะ เก็บรอบนี้หัวใหญ่กว่าเก่าจ้ะพี่น้อง เพราะว่า เอ่อ มันมีเวลาไหมจ้ะ แม่ทิพย์เก็บรอบรอบก่อนยังหัวบ่ใหญ่ปานใดแต่รอบนี้หัวใหญ่จ้ะ เนี่ยมื้อนี้หัวเขาใหญ่กว่าเก่า พู้นน่ะ หัวเขามีแต่หัวใหญ่จ้ะพี่น้องรอบนี้ สวยงามมากพู้นน่ะหัว โอ้ย เก็บเพลิน มือหัวนี่ พู้นน่ะ มีแต่หัวใหญ่ ป๊าด มึงหัวนี่พี่น้อง มึงหัวนี่จ้ะพู้นน่ะ หัวเขา หัวใหญ่คัก แต่กิ่งก้าน แต่หัวใหญ่ เบิดแล้วจ้ะ บัดนี้แม่ทิพย์สิฝังเขาคืนไว้เกินจ้ะพี่น้อง ยังเหลืออยู่หลายอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้พู้นน่ะ เหลือบางอย่างหลายเลยจ้ะพู้นน่ะ เต็มไปหมดเลย เหลือจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ทิพย์สิฝังคืนก่อนจ้ะมื้อนี้ม้วนนี้แม่ทิพย์สิฝังคืนจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์ไปก่อนได้จ้ะเด้อ บ๊ายบายจ้า